Oh. Are you the moon?
โรเซ่ส่งรถบรรทุกกาแฟ Coffee Truck และขนมไปกองถ่าย MV โซโล่เดี่ยวของลิซ่าค่ะ เปิดเผยภาพจากเจ้าของร้าน มีข้อความจากโรเซ่บนรถ Coffee Truck บอกว่า ลลิษายอดเยี่ยมที่สุดในแผ่นดิน ลิซ่ากินชูโรสให้เยอะๆ แล้วก็ฟาดกล้องให้แตกกระจุยเลยนะ กำลังใจอยู่นี่นะ รักเธอนะ จากใยกระรอกที่รักเธอ ซึ่ง MV ของลิซ่าต้องแซ่บแน่ๆค่ะ ขณะที่โรเซ่ต้องบอกว่าฟาดให้กล้องแตกกระจุยเลยทีเดียว น่าตื่นเต้นขึ้นมาเลยค่ะ และขนมชูโรสกำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะในเกาหลีตอนนี้ ดูน่าทานมากๆ ข้อความบนแก้วกาแฟ โรเซ่บอกว่า นันลาลิซ่า ลิซ่าขายาว ลาลาลาลิซ่า ฉันรักเธอนะ พร้อมกับมีเรื่องเล่าจากพนักงานบริษัทที่บริการบนรถ Coffee Truck เล่าว่าลิซ่าออกมาดู Coffee Truck ระหว่างการถ่ายทำ และเธอยิ้มอย่างสดใส ลิซ่าปลอบโยนเราด้วยคำพูดว่า สวัสดี มันร้อนมาก คุณต้องลำบากแย่เลยนะ และเราพูดว่า สวัสดี ฉันเป็นแฟนคลับของคุณ ลิซ่ามองไปรอบๆ Coffee Truck ที่โรเซ่เตรียมไว้ให้ พร้อมกับพูดถึงโรเซ่ว่า ถ้าอยากเจอฉันก็มาหาสิ พนักงานรู้ว่าสีเหลืองคือสีโปรดของลิซ่า เลยยกตะกร้าดอกไม้สีเหลืองให้กับเธอ และลิซ่าพูดว่าขอบคุณ ว้าว สีเหลือง ลิซ่าเธอชอบมันจริงๆ และลิซ่าเธอเป็นคนที่สดใสและร่าเริงมากๆ จนเรากลายเป็นแฟนคลับตัวยงตั้งแต่วันนั้น ลิซ่าเธอเลือกลาเต้เย็นและเอามันกลับไปที่ฉากด้วย ช่อดอกไม้มีความพิเศษตรงที่เป็นดอกทานตะวันค่ะ มีสีเหลืองสีโปรดของลิซ่า คู่กับดอกกุหลาบอย่างโรเซ่ ใส่ใจกันตลอดเลยนะคะเด็กแฝดคู่นี้ เพราะโรเซ่รู้ว่าช่วงนี้ลิซ่างานยุ่งมากๆค่ะ พร้อมกับวันนี้ก็มีวิดีโอภาพการถ่ายแบบขึ้นปก W Korea ฉบับเดือนสิงหาคมถึง 4 ปกด้วยกันค่ะ มาพร้อมกับลุคราชินีย้อนยุคเรโทร